iPhone 17e อาจจะใช้จอ OLED เดิม แต่ขอบบางลง The Elec รายงานว่า iPhone 17e จะใช้จอแบบเดียวกับ 16e โดยหลักๆจะใช้จาก BOE และที่เหลือจาก Samsung Display และ LG Display ส่วนเรื่อง Dynamic Island และชิป A19 ก็ยังไม่ได้มีข่าวคราวอะไร ตัว 16e เองก็ไม่มี Dynamic Island แล้วก็ใช้ชิป A18 อาจจะเป็นที่ว่า Dynamic Island นั้นอาจจะขัดต่อคอนเซปต์ทุนต่ำของรุ่น E ไปหน่อย ด้วยความที่ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างต้นทุนสูงกว่า ด้วยความล้ำสมัย ส่วนเรื่องหน้าจอที่บางนั้น Apple ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแผงหน้าจอ OLED เพียงแค่ปรับการจัดโครงสร้างเฟรม ภาพลักษณ์ก็จะดูดีขึ้นโดยไม่กระทบกับต้นทุนนัก iPhone 17e จะยังคงใช้หน้าจอ 6.1 นิ้ว Refresh Rate 60 Hz เหมือนรุ่นก่อนหน้า โดยใช้แผงแบบ LTPS TFT ยังไม่ได้ใช้ LTPO ที่รองรับ Refresh Rate สูงกว่า กัวหมิงชื่อและมาร์คเกอร์แมนจาก Bloomberg นะคะ รวมถึง The Elec ด้วยเนี่ย ก็ได้มีรายงานออกมาตรงกันว่า iPhone 17e จะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 ค่ะ